เดี๋ยวสิพาคุณผู้ชมไปชมคลิปคลิปหนึ่งครับสำหรับชุมชนเข้มแข็ง รวมพลังรักศรัทธาแบบบูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบยั่งยืนครับ
เขาว่าดีก็ว่าดี เขาว่าไม่ดีก็ว่า
ฝ่ายปกครองท้องที่ทั้งท่านนายกผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
แค่เห็นลูกหลาน เลิกยาเสพติดลุงก็มีความสุขแล้วนะครับ
วันนี้ที่เรามาคือบ้านโนนกลางตำบลบ้านแพนะครับอำเภอคูเมือง เรามาด้วยกันเนี่ยวันนี้มาด้วยส่วนราชการหลายส่วนทั้งฝ่ายท้องที่ฝ่ายท้องถิ่น ทางโรงพยาบาลคูเมืองสาธารณสุขอำเภอนะครับ ทาง ตำรวจสภ.คูเมืองด้วยนะครับ มาก็ให้ชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยได้มารวมตัวกัน แล้วก็ออกมาทอดผ้าป่าโดยการ มาเขียนรายชื่อนะครับ ผู้มีพฤติกรรมในพื้นที่หมู่บ้านว่า ครอบครัวไหนนะครับ นายก นายขอมีพฤติกรรมเสพมีพฤติกรรมจำหน่ายมีท่านพระคุณเจ้าซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของพวกเราชาวบ้านโนนกลางนะครับ เป็นสักขีพยาน ท่านก็จะมาให้ธรรมะให้ข้อคิดนะครับ แล้วในส่วนของชาวบ้านเนี่ยเราได้มาพูดถึงเรื่องของพิษภัยยาเสพติดนะครับ มีทางตำรวจมาพูดถึงเรื่องของข้อกฎหมาย ทางโรงพยาบาลคูเมืองเอ่ยสาธารณสุขอำเภอเอ่ยนะครับ มาให้คำแนะนำเรื่องของพิษภัยต่างๆ ก็หลังจากวันนี้ไปนะครับรายชื่อทั้งหมดที่ได้มา ทีมตำบลนะครับ จะทำการตรวจสอบ เป็นระดับแรกก่อนนะครับ มีการไปดูรายชื่อนะครับ บางท่านเขียน คนแก่อาจจะเขียนแค่ชื่อเล่นใช่ไหมฮะเราก็ต้องไปดูว่าคนนี้ใช่ไหมในพื้นที่เรานะครับ สองนะครับเมื่อได้ข้อมูลเสร็จแล้วนี่คณะตำบล จะส่งรายชื่อให้กับทางอำเภอครับ
ผู้ใหญ่ก็จะมาประชาสัมพันธ์หมู่บ้าน ให้ลูกบ้านเข้าใจว่าที่เราทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อดึงลูกหลานออกจากยาเสพติด นะครับ คือต้องให้ผู้ปกครอง ยอมรับก่อนว่าที่เราทำเราไม่ได้กลั่นแกล้งใคร นะครับ เราทำเพื่อที่จะดึงลูกหลาน ที่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดออกมาจากตรงนั้นนะครับ ทุกคนก็เข้าใจนะครับ พอเข้าใจแล้วเราลงมามันก็ได้รับความร่วมมือจากชาวบ้าน ครับในส่วนนี้
ในฐานะชาวบ้านคนหนึ่งนะคะ ที่ทราบ ปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดมาตลอด ทั้งปัญหาที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านและก็ในครอบครัว นะคะ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่ รุนแรงขึ้นมาทุกวัน ซึ่งณวันนี้ รัฐบาลหรือหน่วยงานมีโครงการดีๆที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน ให้มีความร่วมมือร่วมใจกันเพื่อแก้ปัญหาต่างๆ ที่จะให้หมดสิ้นเพื่ออนาคตที่ดีของลูกหลานและชาวบ้านในอนาคตต่อไปภายภาคหน้านะคะแล้วก็หวังว่าโครงการนี้คงจะเป็นโครงการที่ดีๆและก็ยั่งยืนตลอดไปค่ะ